พูดถึงพระนิพพานกันสักหน่อย พระพุทธเจ้าว่ามีอายตนะหนึ่งซึ่งไม่ใช่ดินน้ำลมไฟ ไม่ใช่อากาสานัญจายะไม่ใช่ไอ้ รูปธรรมนามธรรมใดๆไม่มีเกิดไม่มีดับไม่มีอารมณ์นี่ อายตนะนั้นมีอยู่ก็คือพระนิพพานนั่นแหละ นี่แต่พระนิพพานนี่ถูก บางลัทธิบางพวกก็ว่าพระนิพพาน เป็นตัวกู เป็นตัวตนที่ดีที่แท้ฝ่ายดีฝ่ายแท้ฝ่ายถาวร จัดเป็นอัตตาตัวกูใหญ่เต็มไปเป็น นิรันดรตลอดอนันตกาล พวกนี้เขามี นิพพานเป็นตัวตัวตนเป็นตัวกู ไม่พูดกันไม่รู้เรื่อง พวกหนึ่งยังอยากจะมีตัวตนอยากจะมีตัวกูเอาอะไรที่ดีที่สุดเป็นตัวกูแล้วก็ว่าเอาเองว่าพระนิพพานเป็นตัวตนเป็นตัวกู พระนิพพานก็เป็นพระนิพพานนะเป็นตัวกูไม่ได้ถ้ายังมันมีตัวกูอยู่แล้วก็ไม่มีนิพพานนะพระนิพพานมันจะบังตัวกูเสมอไป พระนิพพานจะเป็นตัวกูก็ไม่ได้เป็นของกูก็ไม่ได้เพราะถ้ามีตัวกูมีของกูนิพพานไม่ปรากฏนิพพานไม่ปรากฏ พระนิพพานจะเป็นตัวกูเสียเองมันก็บ้าบอที่สุด อย่าไป หลงตามลังบางลัทธิบางพวกว่านิพพานเป็นบรมอัตตา ปรมอัตตาบรมอัตตาคือตัวกูใหญ่ เอานิพพานเอาเอาตัวกูเป็นฝ่ายดีเลิศไม่ใช่เลยฝ่ายยอดดี เป็นพ้นดีเป็นนิพพานไปเสีย จริงๆไอ้ตัวกูตัวกูนี่มันไม่มีทางที่จะจะดับทุกข์ไม่มีทางที่จะเรียกว่าสร้างความสงบเย็นได้ ต้องหมดในความรู้สึกประเภทนี้ นิพพานเป็นเรื่องฝ่ายเย็น ตัวกูกิเลสนี่เป็นเรื่องฝ่ายร้อนเป็นเรื่องฝ่ายร้อน อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ ตัวกูเข้ามานิพพานก็ออกไป นิพพานเข้ามาตัวกูก็ออกไปมันนี่อยู่อย่างนี้ รู้จักตัวกูตัวกูที่มันทำให้อยู่กันไม่ได้กับนิพพานนะ รู้จักรู้จักกันเสีย ถ้าใครรู้จักแล้วก็ดีแล้ว ถ้าใครยังไม่รู้จักก็รีบรู้จัก อาตมาเอามาพูดนี่ในฐานะที่เห็นว่าท่านยังไม่รู้จัก หรือท่านอาจจะไม่รู้จักอย่างถูกต้องอาจจะรู้จักน้อยเกินไป จึงว่าตัวกูที่ท่านยังไม่รู้จัก เพราะว่าถ้าท่านรู้จัก ท่านจะหลงรักไอ้ตัวกูนั้นไม่ได้ จะไม่ทนุถนอมตัวกู จะจะกำจัดออกไปกำจัดออกไปจนสิ้นซากจนไม่มีเหลืออยู่ในจิตใจ ถ้ารู้จัก ตัวกูหรืออัตตาโดยแท้จริง